โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมในรายการ TIZOLIAN อีกแล้วโอเควันนี้ผมก็จะ มาพูดถึงเรื่อง Whips ทั้งหมดในเกม หรือว่าแส้ทั้งหมดในเกมนั่นเอง แล้วก็ ผมก็จะมาสอนหา ทุกอันเลยนะครับผม ก็แส้นะครับเป็นอาวุธ summon ที่แบบว่า ฟาดแบบเหมือนแส้นะครับ ก็เหมือนแส้เลยนะโอเค ก็ แส้เนี่ยก็เข้ามาใน 1.4 อัปเดตนะครับ 1.3 ไม่มีนะครับ แส้อันแรกนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Little Whips นะครับ ก็ จะเป็นแส้ที่ระยะสั้นมากๆเลยนะครับ damage ก็อยู่ที่ 14 นะครับ ส่วนวิธีการหานะครับ ก็ไปซื้อได้ที่ NPC ที่มีชื่อว่า Zoologist นะครับ ราคาก็ประมาณ 22 โก 50 Silver นะครับ ก็แพงใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็นอาวุธสาย summon ที่เริ่มแรกก็ดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ ใครที่เล่นสาย summon นะ Whips ต่อมานะครับก็จะเป็น Snapthorn นะครับ Snapthorn นะครับก็จะมี damage อยู่ที่ 18 damage นะครับ 18 damage summon นะครับ ก็เป็น Whips ที่ ช่วงต้นเกมก็ดีเลยแหละนะ ก็ส่วนวิธีหานะครับ craft ได้ที่ Anvil ธรรมดานะครับ Anvil ต้นเกมเนาะ ก็จะใช้เป็น Stinger หรือว่าไม้ผึ้ง 12 นะครับ แล้วก็ Y หรือว่าเถาวัลย์3นะครับ ก็แล้วก็ใช้ Jungle Spore 3 ลูกนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็จะได้ Snapthorn มา ก็ความสามารถของมันนิดนึงนะครับ เมื่อเราตีศัตรูนะครับ เราก็จะติดสถานะ Jungle Fury นะครับ Jungle Fury นะครับ ก็จะ ออกเป็นสถานะ เวลาตีมันจะเพิ่มความเร็วในการตี 3 วินาทีนะครับ ก็จะตีเร็วขึ้นนะครับ แต่ไม่แรงขึ้นนะ โอเค ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Firecracker นะครับ Firecracker นะครับ ก็จะเป็น อาวุธ ต้น Hard Mode นะ เพราะว่า วิธีการหานะครับ มันหาจากบอสนรกนะ ก็ โอเค เราจะมาพูดถึง damage มันก่อนเลยนะครับ damage มันจะอยู่ที่ 40 damage summon นะครับ ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ ก็วิธีการหานะครับ ก็ฆ่าบอสนรกใน Expert Mode หรือว่า Master Mode ก็ได้นะครับ โหมดคลาสสิก น่าจะมีมั้ง อันนี้ผมไม่รู้นะโอเค ก็ หาได้จากการเปิดถุง Treasure Bag ของบอสนรกเลยนะครับ ก็ โอกาสได้ก็จะมีน้อยมากเลยนะครับ ประมาณ 12% นะครับ อ่ะมันก็ได้ง่ายอยู่นะ ความสามารถของ Firecracker นะครับ เมื่อตีศัตรูนะครับ ก็จะศัตรูก็จะติดไฟนะครับ แล้วก็เราก็จะลดเลือดช้าลงนะครับ คือแบบถึกขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะโอเค โอเคครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็น Cool Whips นะครับ อ่ะก็ Cool Whips นะครับ ก็จะตีระยะไกลมากเลยนะ damage ก็จะอยู่ที่ 50 damage summon นะครับ เมื่อเราตีศัตรูนะครับ ก็จะมีลูกกลมๆหิมะมาช่วยเราตีด้วยนะครับ อ่ะ ก็วิธีการ craft นะครับ ก็ craft ที่ Anvil Hard Mode แล้วนะ ตอนนี้คือเข้า Hard Mode แล้ว โอเค ก็ Cool Whips นะครับ ก็จะ craft โดย Soul Light 8 ลูก Soul Night 8 ลูก แล้วก็ Frost Core 1 ลูกนะครับ อ่ะ ก็จะได้ Cool Whips มาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ Cool Whips นะครับ ก็จะเป็นแส้ที่ดีต้น Hard Mode เลยนะ ดีต้น Hard Mode ก็เหมือน Firecracker นะครับ Firecracker ใช้ Firecracker หา Cool Whips ไปก่อนนะครับ อ่ะ ก็จะถ้าได้ Cool Whips ก็ดำเนินเกมได้ดีขึ้นมามากขึ้นเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาตีบอส slime ให้ดูแล้วกัน นี่ครับ สังเกตนะครับ มันก็จะมีไอ้ลูกกลมๆนี่ออกมาช่วยเราตีด้วยนะครับ damage ก็น้อยนิดนะครับ แต่ถ้าจัดสาย summon ดีๆ ก็ damage แรงพอสมควรเลยนะ Whip ต่อไปนะครับก็จะเป็น whip ที่มีชื่อว่าอ่านยากหน่อยนะ ก็เป็นเท่าที่ผมเข้าใจนะผมอ่านว่า Durendal นะครับ ก็ใครที่เรียกอย่างอื่นก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแต่ผมเรียกว่า Durendal นะครับ Whip นี้นะครับก็ damage ก็จะอยู่ที่ 55 damage summon นะครับ เมื่อเราตีศัตรูนะครับ เราก็จะได้สถานะ Durendal Blessing นะครับ ก็จะเพิ่ม speed ความเร็วในการตีนะครับ 3 วินาทีนะครับ ก็ส่วนวิธี craft นะครับ craft โดยแร่ Hollow 12 ก้อนนะครับ craft ที่ Anvil สีเขียวนะหรือว่า Anvil Hard Mode นั่นเองนะครับ ก็จะได้ Durendal มาแล้วนะครับ ครับ อย่างต่อไปนะครับก็จะมีชื่อว่า Dark Harvest นะครับ Dark Harvest นะครับนี่ก็จะ drop จากบอสฟักทองเท่านั้นนะครับ ก็ drop จากบอสฟักทองเท่านั้นนะ Damage ก็จะอยู่ที่ 100 damage summon นะครับ ก็ถ้าไม่ได้ใส่ของเลยนะก็ damage อยู่ที่100นะครับ ก็แรงพอสมควรเลยนะ เมื่อตีใส่ศัตรูนะครับศัตรูก็จะติดสถานะอะไรบางอย่างที่ว่ามันมีควันสีดำๆนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีผลต่อศัตรูไหมนะ ก็แต่ถ้าเราตีนะครับ เราก็จะได้ผลของ Dark Harvest นะครับ คือ Harvest Time นะครับ ก็จะเพิ่ม speed ในการตี 3 วิเหมือนกันนะ โอเคนะครับ Whip ต่อไปนะครับ ก็จะอ่านยากๆหน่อยนะ คือ Kaleidoscope นะครับ Kaleidoscope อ่ะก็ Whip แสงแล้วกัน อ่ะก็แส้แสงนะครับแส้แสง โอเคแส้แสงนะครับ ก็ basic basic เลยนะครับ ก็จะหาจากบอส Empress of Light นะครับ ไม่จำเป็นกลางวันหรือกลางคืนมันก็หาได้หมดครับ คือเพียงแค่เปิดถุง Treasure Bag ของ Boss Empress of Light มันก็มีโอกาสได้แล้วนะครับ ก็โอกาสได้นะครับก็จะอยู่ที่ 1 ใน 4 หรือว่า 25% นั่นเองก็หาง่ายอยู่นะ แต่ถ้ามี Treasure Bag น้อยเนี่ยก็จะหายากนิดนึงนะ ก็ damage ก็จะอยู่ที่ 180 summon นะครับ damage summon นะ โอเค ก็ไม่มี buff ไม่มี buff นะครับ อันนี้ก็ธรรมดา pure ๆเลยนะ ส่วนวิธีการหานะอ้าวโอเค ผมจะมาเปิดถุงให้ดูเลยนะครับ โอเค ก็ได้แล้วนะครับ ก็ได้ง่ายอยู่เหมือนกันนะ เปิดไม่กี่ถุงเองนะครับ โอเคครับ Whip สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Whip ที่ชื่อว่า Morning Star นะครับ เป็น Whip ที่แรงที่สุดในบรรดา Whip แล้วนะครับ แล้วก็เป็น Whip ที่หน่วงมากๆเลยนะ แบบฟาดช้ามากๆเลยนะ แต่แลกมาความแรงเต็มเปี่ยมเลยนะโอเค Whip นี้ damage อยู่ที่ 180 damage summon นะครับ ก็หาได้จากไอตัวพวก Blue Lusky Hell Armor Bones นะครับ อ่ะ ก็ไอจำพวกที่ว่าโครงกระดูกในไอพวกอัศวินโครงกระดูกใน dungeon นะครับ แต่ dungeon นั้นต้องผ่านการฆ่าแพนเทล่ามาก่อนนะครับ โอเค ก็ผมจะมาลองหาให้ดูเลยนะครับ ไอพวก Blue นะครับ โอเค เปอร์เซ็นต์ drop ของ Whip อันนี้นะครับ ก็จะเปอร์เซ็นต์ drop ก็จะอยู่ที่ 1 ใน 200 หรือว่า 0.5%ก็ฟาร์มกันตาแตกเลยนะครับ อ่ะ ก็ใช้เวลาฟาร์มนานอยู่พอสมควรเลยนะ ลืมปิดไอ้นี่ครับไอตัวพวกนี้นะครับ ไอตัวที่ว่าอยู่ใน dungeon พวกนี้นะ นี่นะก็จะได้ยากนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองฆ่าไอตัวลัสกี้กัน ก็ยังไม่ได้นะ มันหายากจริงๆ ไอ้ Morning Star เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองตีพวกเฮลกันนะ โอเค ก็ยังไม่ได้นะครับ ผมจะลองเสกทีละ60ตัวเลยนะ โอเค 60 ตัวคูณ 4 ก็ประมาณ 400 ใช่ไหมเฮ้ยไม่ถึง 400 200 กว่าตัวนะครับ 200 ถึง 300 นี่แหละนะ ก็ได้มาอันเดียวนะครับ ก็มันหายากจริงๆเลยนะ ก็ต้องฟาร์มทนฟาร์มกันหน่อยนะ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ คลิป นี้นะครับ ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ โอเค ก็อยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ